อุปนิสัยและสันดานคนยุคปัจจุบันมันไร้ยางอาย
สวัสดีครับ เพื่อนๆสายบุญแล้วก็สายมู คลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอของแฟนคลับ ที่อยากจะให้ผมเนี่ยมาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์คมไตรเวช ในเรื่องราวเกี่ยวกับ สีกากอฟ หรือว่าน้องดอกไม้ ซึ่งมีวีรกรรมคือเอาพระเนี่ยเป็นผัว เข้าใจว่าไม่ต่ำกว่าสิบรูปนะ วันนี้สีกากอฟเขาก็ออกรายการคือพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์นะ สีกากอฟเนี่ย เราได้ฟังแล้ว ยอมรับว่าตกใจนะว่าเฮ้ย คนแบบนี้นะ มีความคิดยังไงกับ พระ พระสงฆ์ที่เรากราบไหว้เนี่ย ไอ้คำว่าเอาพระสงฆ์เป็นผัวเนี่ย สีกาคนนี้ไม่ได้สะทกสะท้านเลย ทำให้ผมคิดว่า สำนักของท่านอาจารย์คมเนี่ย มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นปางยักษ์ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าปกป้องพุทธศาสนา แสดงว่าตอนนี้ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านบกพร่องหน้าที่แล้ว จึงทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะ สึกพระ ระดับเทพ ยศสูงสูงตำแหน่งสูงสูงเนี่ย เป็นสิบ น่าใจหาย เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของท่านอาจารย์คมไตรเวชนะครับว่ากรณีเนี้ย สีกากอฟหรือว่าน้องดอกไม้เนี่ย กับพระ ระดับผู้ใหญ่เนี่ย ท่านอาจารย์คมมีความเห็นยังไง เดี๋ยวไปฟังท่านอาจารย์คมไตรเวช วิเคราะห์ครับ กราบสวัสดีครับอาจารย์คมครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน วันนี้ขออภัยหน่อยนะ โป๊หน่อยไม่ค่อยเรียบร้อย อากาศมันร้อน
ร้อนมากนะอาจารย์ฮะแต่
อืม วันนี้ละอุ
แต่ร้อนยังไงก็ตาม
อืม
มันก็ยังไม่เท่ากับคน เกือบเกือบยี่สิบคนนะอาจารย์ที่ร้อนนะฮะร้อนจริงๆจัดให้ตามคำขอของแฟนคลับ
อ่า อ่า ครับ
ของท่านอาจารย์คม
อืม
เรามาวิเคราะห์กัน เกี่ยวกับเรื่องกรณีพระ กับสีกานะฮะ
ครับ
น้องดอกไม้
อืม
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึงบางคนบอกว่า เป็นความผิดพลาดของพระรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
พูดง่ายๆสงสารพระแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าเกิดจากความโง่ของพระขออนุญาต
มันไม่ใช่ความโง่
ครับ
ไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการ อายุเท่าไหร่
หกสิบกว่าขึ้นนะห้าสิบขึ้นนะ
แล้วพระเหล่านี้สอนคนอื่นไหม
สอนครับ
เออ เทศสอนคนอื่นมาทั้งชีวิตใช่ไหมแต่ทำไมไม่สอนตัวเอง
ครับ
นะ
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะในหลักของพุทธศาสนาที่แท้จริงคือสอนตัวเองนะ มุ่งสอนตัวเองนะ เมื่อเราได้ศึกษาพุทธศาสนาก็ดีได้อุปสมบทเข้ามาในพุทธศาสนาเป็นนักบวชเป็นสมณะนะเป็นสากยบุตรแล้วเนี่ย ให้พึงศึกษาพระสัทธรรมคำสอนแล้วปฏิบัติตามนั้น จนเราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วจึงสอนผู้อื่นให้รู้ตาม อันนี้คือหลักพุทธ แต่ที่ปัจจุบันเนี่ยไอ้พุทธไทยเนี่ยมันไม่ใช่หลักพุทธ นะมันไม่ใช่หลักพุทธของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันเป็นพุทธแบบไทยๆมันถึงได้เกิดแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วมันเกิดมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดเพียงแต่ว่าหมกเม็ดกันเอาไว้ตลอดมา ศาสนาพุทธไทยเราเนี่ยหมกเม็ดมาตลอด ผมเคยพูดคุณชาติจำได้ไหมนะตั้งแต่เราเริ่มทำคลิปมาตั้งแต่ปีหกสอง หกสามนะ
ครับ
ผมพูดเรื่องศาสนามาเรื่อยๆนะจนกระทั่งพระหลายๆรูปเนี่ยเกลียดผมผมก็รู้ นะผมพูดมาเสมอว่าศาสนาพุทธไทยเนี่ยนะและโดยเฉพาะคณะสงฆ์ไทยให้เร่งรีบทำความสะอาดบ้านตนเองให้เร็วที่สุดมิเช่นนั้นจะมีคนมาทำความสะอาดให้ ทุกวันนี้มันมีไหม
มามาแล้วครับตอนนี้
นี่แหละเขามาทำความสะอาดให้แล้ว นะ <coughs> ฉะนั้น อย่าไปโทษคนอื่นเลยนะ <coughs> ทุกคนเมื่อบวชมาแล้วย่อมได้ศึกษาพุทธประวัติ นะ องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้นะตั้งแต่พระองค์ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ นะทรงบำเพ็ญสัมมาสัมโพธิญาณอยู่เนี่ย ด่านสุดท้ายที่พระองค์ผจญคืออะไรล่ะ ลูกสาวพญามารนะ
ครับ
ตามพุทธประวัตินะนางตัณหานางราคานางอรดี นะมานุ่งน้อยห่มน้อย แล้วก็มาร่ายรำยั่วยวนกิเลสของสิทธัตถะ แต่พระองค์นะทรงใช้ความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถผ่านด่านนั้นได้ นะ คือด่านของสตรีเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ของนักบวช ไม่ใช่เฉพาะในพุทธศาสนาหรอกนักบวชที่ถือพรหมจรรย์ การถือพรหมจรรย์ไม่ใช่มีเฉพาะในพุทธศาสนาศาสนาอื่นเขาก็มีเชนเขาก็พรหมจรรย์นะหลายศาสนาเขาก็พรหมจรรย์เห็นไหมเขาก็ปฏิบัติแบบเรานี่แหละ ไม่ใช่มีเฉพาะพระสงฆ์ในศาสนาพุทธเท่านั้นที่เลิศเลอ perfect แต่พุทธไทยเราเนี่ย ในการศึกษาเราศึกษาเฉพาะของเราเอง เราไม่ศึกษาศาสนาอื่นหรือว่าลัทธิอื่นควบคู่ด้วย ความรู้เราเลยคับแคบ แล้วสุดท้ายเราก็มาหลงของเรา นะมาหลงที่ว่าศาสนาพุทธไทยเนี่ยเลิศเลอ perfect ที่สุดแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็ไปด้อยค่า นะไปด้อยค่าพุทธอื่นลัทธิอื่นและศาสนาอื่นเขาไปหมด ทั้งทั้งที่ของตัวเองทุกวันนี้มันเละเทะมันเหม็นไม่รู้จะเหม็นยังไงแล้ว นะมันยิ่งกว่าของคนอื่นเขาอีก นะ ฉะนั้นบรรดา <coughs> ภิกษุทั้งหลายที่มันเกิดข่าวในทางลบทุกวันนี้นะ อืมมันก็เลยพาให้กระทบภิกษุส่วนใหญ่ไปด้วย ผมสงสารนี่ผมไม่ได้สงสารพระเหล่านี้นะ พระที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ผมไม่สงสารแม้แต่รูปเดียว
ครับ
ผมสงสารพระที่เขาดี ต้องได้มารับผลกระทบด้วย นะมันพาให้ชาวพุทธไทยโดยเฉพาะเยาวชนน่ะ ลูกหลานของเราเนี่ยมองภิกษุหรือว่ามองพระสงฆ์ไทยในทางไม่ดีไปหมด นะอันนี้น่าสงสาร แต่บรรดาพระเหล่านี้หกสิบกว่าเจ็ดสิบอย่างน้อยๆสี่สิบขึ้นน่ะ เป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งสิ้นนะ แล้วพระวินัยก็มีใช่ไหม พระวินัยมันห้ามชัดเจนแล้วว่าปาราชิกมันมีสี่ข้อเนี่ย อันดับแรกเลยคือเสพเมถุนเนี่ย
อันดับแรกเลย
อ่าภิกษุเสพเมถุนต้องปาราชิก อ่า ภิกษุหยิบฉวยสิ่งของอันเขาไม่ได้อนุญาตมีค่าเกินกว่าห้ามาศกหรือหนึ่งบาทต้องปาราชิก
สองละ
นะ ภิกษุอวดอุตริมนุสธรรม <coughs> อ่าอุตริมนุสธรรมคือธรรมมันยิ่งของมนุษย์มีฌานกับโลกุตระถ้าไม่มีในตัวในตนจริง เราไปโกหกเขาแล้วเขาเชื่อเราสนิท ปาราชิก
สาม
แต่ถ้าเขาไม่เชื่อไม่เป็นปาราชิกนะ
เชื่อเมื่อไหร่ก็เรียบร้อย
อ่าถ้าเขาไม่เชื่อมันเป็นแค่อ่าเป็นแค่ปาจิตตีมันเป็นแค่มุสา นะ แล้วภิกษุทำสังฆเภท
สังฆเภทคือ
อ่า อ่าภิกษุอ่าไม่ใช่สังฆเภทภิกษุฆ่ามนุษย์
อ๋อ
อ่าฆ่ามนุษย์นะฆ่าสัตว์ไม่เป็นนะ
ข้ามนุษย์ ครับ
ฆ่าสัตว์เป็นแค่ปาจิตตี
อืม
นะแต่ถ้าฆ่ามนุษย์เนี่ยตั้งใจนะ
ครับ
ตั้งใจฆ่ามนุษย์ให้ให้ตายหรือให้เสียชีวิตเนี่ยเป็นปาราชิก
อืม
ในสี่ข้อเนี่ยรู้กันดีแล้วพวกท่านละเมิดเองจะไปสงสารมันทำไม แล้วไม่ใช่เฉพาะละเมิดในข้อเสพเมถุนนะเอาเงินทองวัดไปให้เขาด้วย
อืม
อ่ามันถูกต้องไหมเล่า
สิบสองล้านนะ
อ่าถ้าเงินส่วนตัวเออก็แล้วแต่เธอนะแต่โดยส่วนมากมันจะต้องมีเงินวัดติดอยู่ด้วย นะ
แล้วกรณีที่บอกว่าตอนนี้นะครับ จะให้วัดเนี่ยถือเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาทกำลังจะออกกฎหมายอาจารย์คิดว่าสมควรไหมครับ
มันก็สมควรนะแต่ทีนี้องค์กรใดจะเข้ามาดูแล
สำนักพุทธ
ใสสะอาดจริงหรือไม่ เพราะประเทศไทยนี่ทุกองค์กรแหละมันไม่มีใสสะอาดเลย
ครับ ครับ
เห็นไหม ถ้าสำนักพุทธมั่นใจว่าตัวเองใสสะอาดและบริหารได้น่ะก็เห็นด้วย แต่ถ้าเกิดมีการที่ไม่โปร่งใสขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้เป็นเรื่องเลยที่นี่
อ่าอย่าไปให้สำนักพุทธอย่างเดียวไม่ได้
มันก็มีพระรูปหนึ่งที่โดนสึกไปนะครับเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะตำรวจผู้ใหญ่นะฮะบิ๊กเต่าเนี่ยบอกว่าเขาก็เคยบอกว่าวัดเนี้ยท่านเจ้าอาวาสเนี้ย
อ่า อืม
ประพฤติผิดไอ้เรื่องไอ้เรื่องกามเนี่ยนะ
อืม
ก็ส่งไปให้สำนักพุทธ สำนักพุทธไม่ได้รับไม่มีกระแสตอบรับกลับมาเลยอาจารย์ เขาก็จึง
สำนักพุทธก็คน มีกิเลสตัณหาอุปทานเหมือนกันรับผลประโยชน์เหมือนกันบางท่านนะนะบางท่านนะ
ครับครับ
ก็ ผู้อำนวยการสำนักพุทธนั่นหนีกันกี่คนแล้วติดคุกไปกี่คนแล้ว
ใช่ฮะอาจารย์
เห็นไหม
ใช่
ฉะนั้นน่ะมันไม่มีองค์กรไหนเลยในประเทศไทยเนี่ย เพราะอะไร มันมาจิตสำนึกของพวกเรา ผมพูดมาเสมอเรื่องจิตสำนึกของสังคมไทยนี่มันใช้ไม่ได้ อ่า จิตสำนึกมันไม่มีเรื่องการรับผิดชอบหรือว่าเรื่องซื่อสัตย์ยุติธรรมจริงๆไม่มีหรอก มันเป็นภาพที่สร้างขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เอากฎหมายนี่แหละมาบังคับไว้ ถ้าเราพูดไปปุ๊บเนี่ยก็โดนหมิ่นประมาทเชียว ตราบใดที่ยังหาหลักฐานเล่นงานเขาไม่ได้ แต่สุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏถูกจับติดคุกติดตารางบ้างหนีกันบ้างเห็นไหมล่ะ อืม
อาจารย์มองมุมนี้ได้ไหมว่าผู้หญิงไหนอีดอกไม้เนี่ย
อืม
เป็นฝ่ายไปยั่วท่านก่อนท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆนะ ท่านอยู่ท่านเฉยๆนะไป
เอามันเป็นเรื่องปกตินี่
สนิท
นะ ก็บอกแล้วพุทธเจ้านะท่านนั่งสมาธิอยู่ดีๆนางตัณหาราคาอรดีเขาก็มานะพุทธเจ้าไม่ได้ไปหานะ
แบบเดียวกันเลย
มันแบบเดียวกัน แล้วก็คาดว่าบรรดาพระปฏิบัติหลายๆรูปก็โดนแบบนี้แต่เขาไม่สนใจไง แต่พวกมึงนี่กระโดดงับเลยอ่ะ
เออจริงอาจารย์ มันมันก็นึกถึงหลวงพี่พงษ์ท่าน
ไม่ต้องอะไรหรอกผมเป็นฆราวาสเนี่ยทางโทรศัพท์เนี่ยมาบ่อยที่สุดทำไมจะไม่มี
มี มีไหมมีไหม โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าสิบรายแล้ว
ขอทำความรู้จัก
ใช่ ผมคุยคุยไปพอคุยลึกปุ๊บผมหยุดคุยทันทีผมรู้แล้วว่ามามายังไง
ทักทาย
นะ ไม่ต้องขนาดถึงกับมีผ้าโป๊ผ้าเปลือยหรอก แค่เป็นตัวอักษรที่พิมพ์ในเชิงเกี้ยวพาราสีเราก็เสียหายแล้วนะ
อืม
นะแค่เขาแคปหน้าจอแล้วไปโพสต์ประจานเราก็เสียหายแล้ว
ครับ
ฉะนั้นพอเริ่มคุยลึกนี่ผมจะหยุดคุยทันทีเลยผมไม่เอา เราต้องรู้จักระวังตัวสิ
คืออาจารย์ก็รัดกุมมากนะ
อ่าเราต้องระวังตัว
รัดกุมมากเลย
เป็นอย่างนั้น
อืม
อย่าลืมนะ คุณงามความดีบุญบารมีหรือชื่อเสียงที่สร้างมายาวนานคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณมาพลาดเรื่องนี้
ฮะ
มันพังในชั่วข้ามคืนเท่านั้นจะบอกให้
อาจารย์คิดว่ากรณีเนี้ย ประเภทที่ไอ้ถูกจับสึกไปแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละคนเนี่ย ต่างคนก็ต่างไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนี้มันสัมสอนขนาดไหนนะ ไม่รู้นะผมคิดว่านะ คิดไปได้ยังไงนะอาจารย์ว่าเออไปขอเงินพระทีงล้านหนึ่งห้าล้านสิบสองล้านเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกว่าหลง
ก็ยังให้นะอาจารย์
อืม
ต้องให้
ขาดสติ
อืม
อืมพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพานน่ะพระองค์น่ะเป็นห่วงที่สุดเรื่องเรื่องนี้
ครับ
นะ ฉะนั้นปัจฉิมวาจาที่พระองค์พูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมนะอปมาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดคือให้มีสติรอบรู้อยู่เสมอเสมอ และโดยเฉพาะ ผู้หญิงเนี่ย กับสมณะเนี่ย นะมันเป็นอริแก่กันอยู่แล้ว แล้วพวกท่านถลำลึกขนาดนั้น อย่าไปโทษใคร อย่าไปโทษผู้หญิง นะถ้าเออถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีไหมถือว่าไม่ดีอยู่แล้วแหละ
ครับ
นะ ก็คนไม่ดีแหละถึงได้ทำอย่างนี้ได้ แต่เมื่อเรานะเป็นผู้รู้ธรรมวินัย แล้วสำคัญยิ่งกว่านั้นสอนคนอื่นมาทั่ว ฉะไหนไม่สอนตัวเอง
ทำซะเอง
ไม่เตือนสติตัวเอง แล้วสมณศักดิ์ไม่ใช่ธรรมดานะ
แล้วก็ เป็น
สมณ
เจ้าคุณ
ศักดิ์สูงทั้งสิ้นนะ
ฮะ
ถ้าจะว่าไปแล้วพระที่สมณศักดิ์สูงสูงเนี่ย เท่ากับหมิ่นเบื้องบนนะคุณทำพวกนี้
อืม
นะเพราะสมณศักดิ์เหล่านี้เบื้องบนประทานให้นะ เมื่อคุณทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ยถือว่าคุณไม่ให้เกียรติเบื้องบนนะ เป็นอย่างนั้น
แล้วกรณีประเทศลาวนะอาจารย์เขามีบทลงโทษนะฮะทั้งปรับทั้งจำกรณีผิดศีลไอ้พวกเนี้ยกามเนี่ย
อืม อืมอืม
แล้วทำไมประเทศไทยอาจารย์ลองวิเคราะห์นะฮะว่าทำไมประเทศไทยจึงไม่คิดตรงนี้ว่าเฮ้ย ผิดศีลตรงนี้กูลงโทษทั้งผู้หญิงผู้ชาย
คือตามหลักนะ มันควรจะลงโทษสองฝ่ายมาตั้งนานแล้วแหละ
ครับ
นะ คือถ้าตามธรรมวินัยจริงๆเนี่ยมันก็แค่ให้ลาสิกขาออกไปเฉยๆนะ
ครับ
ภิกษุที่เสพเมถุนเนี่ยนะถือว่าขาดจากความเป็นภิกษุแล้ว
ฮะ
แต่ทีเนี้ยธรรมวินัยอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ในยุคปัจจุบัน
ฮะ
อุปนิสัยและสันดานคนยุคปัจจุบันมันไร้ยางอาย นะเมื่อมันไร้ยางอายเนี่ยมันจะต้องเอากฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเข้ามาบังคับอีกชั้นหนึ่ง นะถ้าหากว่าภิกษุรูปใดสตรีรูปใดมีการเสพสังวาสกันเนี่ย นะจนถึงขั้นปาราชิกเนี่ย ถือว่าเป็นการย่ำยีศาสนา
ครับ
ทำให้ศาสนามัวหมองอย่างน้อยๆต้องมีโทษจำอย่าปรับอย่างเดียวเพราะปรับอย่างเดียวเนี่ยพระบางองค์มันรวย มันไม่กลัวหรอก
รวยมาก
เออรวยมหาศาล
รวยมหาศาล
จำด้วย
อืม
ไม่ต้องถึงไปจำเยอะก็ตามเอาแค่หลักเดือนก็ได้
ครับ
สามเดือนหกเดือนเงี้ย
ฮะ
ดัดสันดานมันมันเป็นอย่างนั้น
ครับ แล้วอาจารย์รู้สึกไงปัจจุบันเนี้ยผมไปทำข่าวทุกวัดนะ
อืม
จะมีการเตือนว่าห้ามนุ่งสั้นเข้าวัดนี่แสดงว่าสมองไอ้เด็กพวกนี้นะผู้หญิงนะ ไม่มีสมองคิดนะนุ่งสั้นกันตลอดนะอาจารย์ ก็คุยกับพระ
มันเป็นตามสังคมอ่ะ
ท่านบอกมันนุ่งสั้นมาจะถึงกางเกงชั้นในอะโยมต้องต้องติดนะติดป้ายเตือนนะเราให้ออกเลยอ่ะ
อ่า มันเป็นไปตามสภาวะสังคม
ฮะ
นะเมื่อสังคมเรามันเป็นอย่างนี้ นะเพราะอะไร เราไปรับอารยธรรมตะวันตกมาคือฝรั่งไง
ฮะ
เราเอาฝรั่งมาเต็มๆมาเราก็เลยทำแบบฝรั่ง
ครับ ครับ
อืม <coughs> ทีนี้ถ้าหากว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอก สมัยโบราณน่ะคนไม่มีเสื้อใส่นะ
เข้าวัดไม่มีเสื้อใส่เลยอาจารย์
ไม่มีนะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยโชว์หน้าอกเลยนะ
เลยฮะ
ถ้าเป็นสาวเนี่ยเขาจะใช้ผ้าแถบคาดเฉยๆนะ
โอ้ว่าวิวนะเห็นแล้ว
เออแล้วทำไมเขาอยู่กันได้ไม่เป็นไรอ่ะ เห็นไหมนะ
เออไอความเป็นคนมันคิดนะ
ไปย้อนดูภาพเก่าๆสิแม้กระทั่งแม่ค้าในกรุงเทพ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
ฮะ
ถ้ามีมีครอบครัวแล้วมีลูกมีผัวแล้วเนี่ยสี่สิบขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีเสื้อใส่หรอก
นมยานเลย
เออ
เออแปลกเข้าวัดก็แบบเนี้ย
แบบนี้แหละเขาก็ไปแบบนี้แหละ
พระคุณเจ้าคงรู้ว่าไอ้นี่คือชาวบ้าน
อืม อืม
ท่านก็คงมีความรู้สึกห้ามใจได้ นะว่าไม่ใช่ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ก็คือจิตสำนึกของตนเองว่าตนเองเป็นนักบวชแค่นี้แหละพอ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยบรรดานักบวชทั้งหลายหรือพระสงฆ์ไทยเนี่ยนะและโดยเฉพาะพระสายสมณศักดิ์เนี่ย ไม่ได้มีจิตสำนึกว่าตัวเองเป็นพระนะ ตรงเนี้ยรับรองได้เลย
สมณศักดิ์นะไม่เคยคิดนะ
เออ เพราะพวกนี้วิ่งเต้นนะทำยังไงถึงจะให้สมณศักดิ์มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ทำทุกวิถีทาง มันไม่ใช่แนวคิดของสมณะ นะ อย่าลืมนะคำพวกผู้ที่เป็นนักบวชทุกลัทธิทุกศาสนาโดยส่วนมากนะลดละเลิกกิเลสตัณหาอุปทาน คือมันเป็นเรียกว่า เอ่อเป็นเรื่องสำคัญของศาสนาเลยแทบจะทุกศาสนา
และกรณีนี้เป็นการสร้างภาพด้วยบอกผมเห็นหลายๆวัดนะที่รับรับพัดยศนะฮะโอ้โหจัดมโหฬารแบบเลี้ยงฉลองแต่มีอยู่รูปหนึ่งเดินหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโล
อืม อืม
ถือตาลปัตรอาจารย์คิดว่าท่านสร้าง ท่านสร้างภาพหรือว่าไงฮะ
ไม่ได้สร้างภาพท่านน่าจะอธิษฐานไว้
ว่าจะทำแบบนี้
อืมถ้าท่านได้รับเนี่ยนะ อืมน่าจะอธิษฐานไว้อย่างนั้น
อืม